วันนี้นะผมนั้นก็จะมาแชร์ 7 บทเรียนมหัศจรรย์นะผมที่มันเปลี่ยนผมเนี่ยมองความล้มเหลวไปในรูปแบบหนึ่งนะผมซึ่งมันเป็นรูปแบบที่ทำให้ชีวิตของผมเนี่ยโคตรที่จะดีขึ้นมากๆโคตรที่จะเติบโตโคตรที่จะเข้าใกล้ความสำเร็จของผมเนี่ย มากๆนะผมและแน่นอนว่าผมขอเรียก 7 บทเรียนนี้ว่าเป็น 7 สูตรเคล็ดลับนะผมโกงความล้มเหลว แน่นอนว่ามันจะโกงความล้มเหลวยังไง คือมันไม่ได้ทำให้เราเนี่ย ไม่ต้องล้มเหลวแต่มันจะทำให้เราเนี่ยมองความล้มเหลวนะผมเป็นไปในรูปแบบที่มัน เติบโตขึ้นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยกล้าลงมือทำสิ่งใหม่ๆมากขึ้นนะผมไม่ได้พูดเวอร์เลยนะผมและ 7 บทเรียนนี้นะผมของคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์นะผมเขานั้นก็ได้ยกตัวอย่างการเปรียบเทียบว่าแท้จริงแล้วเนี่ย เขานั้นไม่ได้พยายามจะให้เราเนี่ยมองสิ่งพวกนี้ไปในเชิงที่มันสวยงามอย่างเดียวเขานั้นยังให้เหตุและผลว่า ความล้มเหลวพวกนี้ มันมอบสิ่งสวยงามยังไงให้กับเราและผมเชื่อเลยว่าเมื่อคุณนั้นฟัง7บทเรียนนี้คุณนั้นก็จะเข้าใจได้เลยว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นความล้มเหลวจริงๆมันมอบสิ่งที่ล้ำค่าแบบนี้มาให้เราจริงๆแต่เรานั้นไม่เคยมองมันเลยนะผมมาเริ่มกันเลยแล้วกันบทเรียนแรกนะผมก็คือคุณจอห์นซีแม็กเวลล์เขาก็ได้บอกไว้ว่าความล้มเหลว ก่อให้เกิดความยืดหยุ่น ทางจิตใจของเรา แน่นอนว่าการยืดหยุ่นในลักษณะนี้นะผมคุณจอห์นซีแม็กเวลล์เขาก็ได้ให้การสำรวจมาอย่างหนึ่งนะผมของ นิตยสารไทม์นะผมในสหรัฐอเมริกาเขาก็สำรวจคนที่ตกงานกับคนที่ไม่ตกงานนะผมว่าใครนั้นมีโอกาสที่จะ กลายเป็นคนมีประสิทธิภาพหรือกลายเป็น key man หรือกลายเป็นคนสำคัญในบริษัทนั้นๆคุณเชื่อไหมครับว่ามันขั้วตรงกันข้ามกันเลยมันดันไม่ได้กลายเป็นคนที่แบบจบมาจากมหาวิทยาลัยดังๆจบมาคะแนนเกรดการเรียนดีๆแต่มันกลับกลายเป็นกลุ่มคนที่โคตรจะธรรมดาและแถมตกงานมาแล้วหลายรอบ นะผมมันหมายความว่าอย่างไงก็คือบางครั้งเนี่ยเวลาที่บริษัทไหนบริษัทหนึ่งนะผมจะรับคนเข้าทำงานเขาก็จะดูว่า กลุ่มคนที่เขาตกงานมาเนี่ยเขาตกงานมาเพราะอะไรแน่นอนว่าเขาก็ไม่ได้รับมั่วซั่วนะผมบางคนนั้นอาจจะเข้ากับคนอื่นไม่ได้บางคนนั้นอาจจะมีปัญหาอย่างนู้นอย่างนี้เขาจะดูคนตกงานก่อน นะผมว่า ทำไมคนพวกนี้เขาถึงย้ายงานเขานั้นมีความสามารถอะไรที่เข้ากับเพื่อนร่วมทีมไม่ได้หรือเปล่าเขาก็จะดูโดยเฉพาะเขานั้นไม่ได้เล็งไปที่เด็กจบใหม่จากมหาวิทยาลัยดีๆเลยและจนสุดท้ายนะผม มันดันกลับตาลปัตรกัน นะผม คนที่มีประสิทธิภาพและคนที่กลายเป็นคนสำคัญของบริษัทนั้นๆส่วนใหญ่มาจากคนที่ตกงานมาแล้ว 2-3 ครั้ง แน่นอนว่าคนที่ตกงานมาแล้วครั้งที่1เขานั้นอาจจะหางานครั้งที่1ได้เขานั้นตกงานหางานครั้งที่2ได้เขาก็ตกงาน หางานครั้งที่3ได้เขาก็ยังตกงานแน่นอนว่าเมื่อเขานั้นจำฝังใจแล้วว่า เขานั้นควรจะปรับตัวยังไงเขานั้นควรจะเรียนรู้ยังไงแน่นอนว่าครั้งที่4มีโอกาสสูงมากที่คนพวกนี้จะทำงานแบบมีประสิทธิภาพและก็เข้าใจหัวอกคนทำงานด้วยกัน ได้ดีมากๆและส่วนใหญ่นะผมบุคคลสำคัญก็จะมาจากกลุ่มคนที่เขาตกงานกันมาเยอะๆนี่แหละครับ แน่นอนว่ามันกลับขั้วตรงกันข้ามเลยแล้วคุณก็จะเห็นเลยว่า ความล้มเหลวเนี่ย มันสร้างความยืดหยุ่นให้เรายังไงนะผมแน่นอนว่ามันก็จะจำฝังใจมันก็จะเริ่มเรียนรู้แม้ว่าเราจะไม่รู้ตัวก็ตามว่าโอ้โหว่าเรานั้นเปลี่ยนงานไปเรื่อยเรานั้นล้มเหลวกับหน้าที่การงานไปเรื่อยเรานั้นเข้ากับผู้คนไม่ได้แต่พอเมื่อเราไปเจอที่ที่มันเป็นเราจริงๆเรานั้นกลับกลายเป็นคนสำคัญเรานั้นกลับกลายเป็นคนที่มีประสิทธิภาพในแบบที่เราไม่เคยรู้ตัวเลย ส่วนอย่างที่2นะผมคุณจอห์นซีแม็กเวลล์เขาก็ได้บอกไว้ว่าความยากลำบากก่อให้เกิดการเติบโตอันนี้ผมก็แทบไม่ต้องเอาเหตุและผลอะไรมาอ้างเลย นะผมก็คือคุณจอห์นซีแม็กเวลล์เนี่ยเขาอยากให้เรานั้นย้อนไปถึงประสบการณ์ในอดีตของเราว่าตอนที่เรานั้นประสบความสำเร็จแบบสุดๆเลยเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเราได้เติบโตอะไรไหม และเรานั้นลองนึกถึงประสบการณ์อะไรต่างๆที่เรานั้นไม่ชอบที่เรานั้นคิดว่ามันเป็นปมด้อยที่เรานั้นคิดว่าโอ้โหเนี่ยประสบการณ์อันนี้ มันโคตรจะทรมานมันโคตรที่จะทำให้เราเนี่ยอับอาย คุณลองคิดเล่นๆนะครับว่าไอ้ประสบการณ์อะไรก็ตามพวกนั้นน่ะแย่ๆทั้งหลายเนี่ย มันหล่อหลอมอะไรที่ทำให้คุณนั้นมีลักษณะเด่นในการเติบโตขึ้นมาบ้าง สมมุติตัวผมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมอาจจะคิดว่าตัวผมเนี่ยเป็นคนพูดไม่เก่งตัวผมเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบทำอะไรไม่ค่อยได้เรื่อง และจนสุดท้ายนะผมตอนนี้ผมอาจจะยังคิดอย่างนั้นอยู่ก็ได้ แต่เมื่อผมสำรวจจริงๆนะผมมันก็จะมีบางนิสัยมันก็จะมีบาง mindset นะผมที่ผมนั้นพัฒนาในส่วนจุดนั้นๆเนี่ยที่ผมคิดว่ามันเป็นปมด้อยเนี่ยผมก็พยายาม พัฒนาส่วนที่มันคิดว่ามันน่าจะทำให้ตัวเราดีขึ้นกว่าไอ้ปมด้อยอันเนี้ยได้ และสิ่งที่ผมได้จากการสำรวจครั้งนี้ก็คือ มันทำให้ผมนั้นกลายเป็นคนที่เป็นคนตรงต่อเวลามากขึ้นมันทำให้ผมนั้นกลายเป็นคนที่ชอบเรียนรู้กลายเป็นคนที่ชอบรับฟังแต่สุดท้ายนะผมบางทีผมก็ยังอาจจะมีความคิดแวบนึงเข้ามาว่าเราเนี่ยเป็นคนพูดไม่เก่ง ว่าเราเป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่บางทีเรานั้นก็พัฒนาตัวเองมาไกลมากๆในแบบที่เรานั้นไม่เคยคาดคิดมาเลยว่า แท้จริงแล้วเนี่ยไอ้ปมด้อยไอ้ความล้มเหลวในชีวิตบางส่วนในตัวตนของเราเนี่ย มันทำให้เรากลายเป็นเราในแบบที่มันเป็น best version ที่มันดีขึ้นกว่านี้ได้จริงๆนะผมแต่อะไรก็ตามที่มันทำให้เรานั้นรู้สึกว่าเรานั้นสมบูรณ์แบบเรานั้น perfect ไอ้สิ่งพวกนี้มันไม่เคยทำอะไรให้เรานั้น เข้าใกล้เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเลย ก็คือบทเรียนที่3นะผมก็คือความล้มเหลวนะผมจะขยายขีดจำกัดของความเป็นไปได้ในความฝันของเรา อันนี้ก็คือมันแทบไม่ต้องยกเหตุและผลเหมือนกันนะผมเวลาที่คุณนั้นจะทำตามความฝันของคุณเนี่ยแน่นอนว่าความเป็นไปได้ต่างๆเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณ คุณคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรครับ มันเป็นเพราะการที่คุณนั้นจมอยู่กับความคิดมันเป็นการที่คุณนั้น มองหาแต่ทฤษฎีมันเป็นการที่คุณนั้นวางแผนอย่างละเอียดรอบคอบหรือเปล่ามันไม่ใช่เลย มันเป็นการที่คุณเนี่ยไปทำ พลาด ล้มเหลวคุณก็จะรู้แล้วว่า ความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะเหมือนคุณเล่นเกมฟุตบอลเหมือนคุณเล่นเกมชกมวยนะผมถ้าคุณเล่นอยู่ในเกมเนี่ยคุณก็ไม่มีทางรู้เลยว่าชีวิตจริงเนี่ยมันจะต้องแบบ ทำอะไรกับตัวเองบ้างเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีทักษะด้านการต่อยมวยมีทักษะด้านการเล่นฟุตบอล นะผมแน่นอนว่าความฝันที่เรามีกับความเป็นจริงที่เราเจอมันไม่มีทางเหมือนกัน 100% อยู่แล้ว นะผมแต่มันอยู่ที่เราว่าเรานั้นจะเรียนรู้ปรับเปลี่ยนตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน แล้วไอ้สิ่งที่เรานั้นจะได้เรียนรู้สิ่งที่เรานั้นจะได้ปรับเปลี่ยนเข้าใกล้ความเป็นไปได้ของความสำเร็จของเราเนี่ย ให้มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตของเราเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าตอนนี้คุณประสบความสำเร็จแค่ไหนมันไม่ได้อยู่ที่ว่าตอนนี้คุณทำอะไรสำเร็จ มันอยู่ที่ว่าตอนนี้คุณทำมาหรือยังและไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมอบความล้มเหลวอะไรให้คุณบ้าง และไอ้ความล้มเหลวที่มันเข้ามาหาคุณเนี่ย มันทำให้คุณนั้นปรับตัวไปในทิศทางที่มันดีขึ้นยังไงแน่นอนว่าคุณก็จะเริ่มเห็นตัวอย่างแล้วนะครับว่า แท้จริงแล้วเนี่ยความล้มเหลวเนี่ยมันขยายความเป็นไปได้ ให้มันใกล้เคียงกับความจริงเนี่ย ได้มากขนาดไหน นะผมก็คือบทเรียนอันนี้ผมโคตรชอบมากๆเลยนะผมแล้วมันก็ทำให้ผมเนี่ยกล้าลองผิดลองถูกมากๆกล้าเทคความเสี่ยงกล้าล้มเหลวมากๆแล้วผมอยากให้พวกคุณนั้นลองนึกภาพความเป็นจริงจริงๆนะผมว่าความล้มเหลวอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับคุณตอนนี้ มันไม่ได้เป็นความล้มเหลวจริงๆมันคือสิ่งที่จะบอกคุณว่าคุณต้องปรับเปลี่ยน คุณต้องเรียนรู้คุณต้องเปลี่ยน มาทำอีกรูปแบบหนึ่งนะและถ้าคุณมาทำรูปแบบนี้คุณยังล้มเหลวอีกคุณก็เปลี่ยนไปเรื่อยและจังหวะที่คุณเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยนี่แหละครับ คุณก็จะเข้าใกล้ความเป็นไปได้ ของความฝันของคุณมากยิ่งขึ้นส่วนบทเรียนที่4นะผมก็คือความล้มเหลวเนี่ยจะมอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่กว่าเสมออันนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็น ลิโอเนลเมสซี่นะผมนักฟุตบอลที่ใครหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีว่าโอ้โห เป็นนักฟุตบอลระดับโลกและแบบคว้าบัลลงดอร์มากที่สุดในโลก แน่นอนว่าลิโอเนลเมสซี่ เขานั้นเคยถูกวินิจฉัยว่าเขานั้นมีโรคประจำตัวเขานั้นสามารถเติบโตได้แค่เท่านี้ และคุณเชื่อไหมครับว่าลิโอเนลเมสซี่เนี่ยเขาอยากเป็นนักฟุตบอลมากๆจนขนาดที่ว่าเขานั้นไปขอตามสโมสรต่างๆว่าโหรับเขาเข้าอะคาเดมี่เถอะ ให้เขานั้นได้ เล่นฟุตบอลเถอะ แน่นอนว่าลิโอเนลเมสซี่ก็สามารถทำคุณสมบัติต่างๆที่เด็กคนหนึ่งนะผมที่จะสอบคัดเลือกเข้าอะคาเดมี่ต่างๆเนี่ยได้ แต่ประเด็นก็คือสโมสรใหญ่ๆนะผมในประเทศสเปนในอาร์เจนตินา เขานั้นไม่ได้รับการแค่ทักษะด้านฟุตบอลเขานั้น ก็ยังต้องการหาเด็กที่มีสุขภาพที่แบบไม่ได้บกพร่องอะไร แต่มีเพียงสโมสรเดียวนะผมที่แบบกล้าเสี่ยง ที่รับเขา สโมสรนั้นก็คือบาร์เซโลนา นะผมและคุณก็จะรู้ได้เลยว่าลิโอเนลเมสซี่นั้นโคตรที่จะประสบความสำเร็จกับบาร์เซโลนาเนี่ยขนาดไหนคุณจะเห็นได้เลยว่าลิโอเนลเมสซี่เขานั้นไม่เคยเอาปมด้อยเขาเนี่ยมาทิ่มแทงความฝันของเขาเลยแต่เขานั้นดันเอาปมด้อยของเขาเนี่ยมาพัฒนาแล้วก็ค้นหาสิ่งที่คนนั้นมองเห็นในทักษะ ที่มันเป็นตัวตนของเขาจริงๆไม่ได้มองแต่ปมด้อยที่เขามี และจนสุดท้ายนะผมเมื่อเขานั้น ลืมปมด้อยและจนสุดท้าย ความล้มเหลวอะไรต่างๆที่มันเป็นปมด้อยที่คนอื่นเขามองว่าเนี่ย ไอเด็กคนนี้แม่งเติบโตได้แค่นี้ไอเด็กคนนี้มันเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่มีทางเติบโตเหมือนกับเด็กคนอื่น มันมีการเติบโตผิดปกติ ลีโอเนลเมสซี่เลือกที่จะจบอนาคตตัวเองไปกับปมด้อยพวกนี้ก็ได้แต่สุดท้ายนะผมมันกลับทำให้ลีโอเนลเมสซี่เนี่ย ยิ่งค้นหายิ่งค้นหาว่ามันพอจะมีใครบ้าง ที่จะเห็นในความสามารถที่เขาเนี่ยมีจริงๆและพอเมื่อมีหนึ่งทีมที่หาสิ่งนั้นในตัวของเด็กคนนี้เจอจริงๆและจนสุดท้ายคุณดูสิครับว่าไอ้ความล้มเหลวอะไรต่างๆที่สโมสรอื่นๆเนี่ยเขามองว่าลีโอเนลเมสซี่เนี่ยล้มเหลวด้านเนี้ย และจนสุดท้ายไอ้ความล้มเหลวด้านนั้นเนี่ย มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสรบาร์เซโลนาส่วนบทเรียนที่5นะผมก็คือความล้มเหลว จะกระตุ้นการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอันนี้ก็คือคุณจอห์นซีแม็กเวลล์นะผมเขาก็อยากให้เรานั้นถามกับตัวเองดูเหมือนกันว่า อะไรก็ตามนะผมที่มันเป็นความสดใหม่ให้กับชีวิตของคุณไม่ว่าคุณนั้นจะเปลี่ยนงาน มาทำงานนี้ไม่ว่าคุณนั้นจะเปลี่ยนแฟนมาคบกับแฟนคนนี้คุณลองคิดดูดีๆนะผมว่าไอ้งานที่คุณ ได้งานใหม่เนี่ยแฟนที่คุณคบหาด้วยตอนนี้แฟนคนใหม่ของคุณเนี่ย คุณนั้นมี mindset คุณนั้นมีประสบการณ์อะไรที่มองทะลุปรุโปร่งว่าคนคนนี้ เขาน่าจะดีสำหรับคุณงานนี้มันน่าจะดีสำหรับเราคนคนนี้เขาน่าจะดีสำหรับเราแน่นอนว่าการที่คุณนั้นจะพบใครดีๆสักคนการที่คุณนั้นจะพบงานที่ดีได้คุณก็ต้องล้มเหลว คุณก็ต้องเปลี่ยนงานมาก่อน คุณก็ต้องล้มเหลวกับความสัมพันธ์ไม่รู้ต่อกี่รอบกี่รอบกว่าที่คุณนั้นจะเจอรักแท้กว่าที่คุณนั้นจะเจองานที่ใช่ กว่าที่คุณนั้นจะเริ่มทำธุรกิจได้ แน่นอนว่าสิ่งพวกนี้นะผมมันก็เป็นอย่างที่คุณจอห์นซีแม็กเวลล์เขาบอกเลยนะครับว่าความล้มเหลวมันจะมาพร้อมการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยไปพบเจอเส้นทางนู้นเส้นทางนี้มากมายที่มันพร้อมที่จะทำให้ไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมส่วนบทเรียนที่6นะผมก็คือความล้มเหลวสร้างผลดีในแบบที่คาดไม่ถึงอันนี้ก็แทบไม่ต้องยกตัวอย่างไกลเลยครับ อีลอน มัสก์เขานั้น เคยไปติดต่อขอซื้อขีปนาวุธข้ามทวีปของสหภาพโซเวียตมาทำจรวด ที่แบบจะส่งคนขึ้นไปเนี่ยสู่อวกาศแน่นอนว่าตอนนั้นมันเป็นบริษัทแรกของเอกชนนะผมที่แบบกล้าคิดอะไรอย่างนี้ แน่นอนว่าคุณลองคิดดูนะผมบริษัทเอกชนบริษัทหนึ่ง อยากจะมียานอวกาศอยากจะมียานนะผมที่สามารถทำให้ บริษัทตัวเองเนี่ยโอ้โหส่งคนไปดวงจันทร์ส่งคนไปดาวอังคารได้ ความคิดแบบนี้แม่งโคตรไกลไกลตัวมากๆนะผมและสุดท้ายนะผมอีลอน มัสก์ก็ได้ทำการทดลองโอ้โหหลายร้อยล้านดอลลาร์สูญเสียเงินมหาศาลโคตรที่จะล้มเหลวที่สุด แล้วทุกวันนี้เป็นยังไงครับไอสิ่งที่คนอื่นมองว่ามึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย มาทำอะไรเกี่ยวกับอวกาศโคตรที่จะล้มเหลวโคตรที่จะเปลืองงบมึงไม่ปล่อยให้รัฐบาลเขาทำแน่นอนว่าไอ้ข้อกล่าวหาพวกนี้มันทำอะไรอีลอน มัสก์ไม่ได้เลยด้วยความฝันที่ว่าเขานั้น อยากจะไปเหยียบดาวอังคารด้วยสิ่งที่เขานั้นประดิษฐ์ขึ้นมาเองเขานั้นไม่อยากจะง้อรัฐบาลเขานั้นอยากจะรู้ว่าขีดความสามารถของเขาเนี่ยสามารถทำให้ตัวเขาเนี่ยสามารถพามนุษย์คนอื่นๆไปดาวเคราะห์ดวงอื่นได้ไหม โอ้โห จนสุดท้ายนะผมไอ้คนบ้าคนนั้นนะผมที่ซื้อขีปนาวุธมาระเบิดเล่นๆทุกวันนี้เป็นยังไงครับโอ้โห SpaceX โคตรที่จะประสบความสำเร็จแน่นอนว่าคุณก็จะเห็นเลยว่าบางทีนะโอ้โหไอ้ความล้มเหลวอะไรต่างๆที่คนอื่นเขามองว่าโอ้โหไอ้ห่านี่แม่งล้มเหลวอะไรแบบปัญญาอ่อนจังวะไอ้ห่านี่ทำไมมันชอบล้มเหลววะไอ้นี่มันจะทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยงทำไมไอ้นี่มันจะไปเริ่มธุรกิจทำไมให้ตัวเองเนี่ยมีเวลาชีวิตน้อยลง ถ้ามันเป็นสิ่งที่มันมาจากเป้าหมายของคุณจริงๆถ้าเป้าหมายของคุณมันเรียกร้องให้คุณเนี่ยเป็นแบบนี้จริงๆคุณเชื่อมั่นในกระบวนการนี้ไปเถอะครับ เพราะจนสุดท้ายแล้วไอ้ความบ้าพวกนั้นไอ้ความล้มเหลวพวกนั้น ถ้ามันถีบให้คุณเนี่ย ขึ้นไปที่สูงๆเข้าหาเป้าหมายของคุณได้ คุณเชื่อเถอะนะครับว่าไอ้เป้าหมายของคุณเนี่ย มันจะทบต้นทบดอกไอ้สิ่งที่คุณนั้นสูญเสียไปทั้งหมดทั้งสิ้นส่วนบทเรียนสุดท้ายเนี่ยผมบทเรียนที่7นะผมความล้มเหลวจะสร้างแรงจูงใจให้เรา อันนี้นะผมอยากจะยกตัวอย่างเป็นนักมวย UFC นะผมคุณจะเห็นได้เลยว่าอัตรานะผมในการที่ทำคู่ต่อสู้น็อกเนี่ยมาจากการที่นักมวยนั้นหลังชนกงนะผมแน่นอนว่าคุณฟังไม่ผิด ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะผมที่นักมวยจะมีโอกาสทำคู่ต่อสู้เนี่ยน็อกได้มากที่สุดก็คือเมื่อเขานั้นหลังชนฝานะผมเมื่อเขานั้นไม่มีทางตันเมื่อเขานั้น ล้มเหลวแล้วแน่ๆแต่สิ่งสุดท้ายก็คือความล้มเหลวแม่งทำให้เขานั้นต้องเอาตัวรอดนะผมก็คือแบบคุณลองจินตนาการภาพนักมวยคนหนึ่งนะผมโอ้โหแบบโดนต่อยนัวเลยนะผมติดกรงเลยครับผมคือแบบหลังติดกรง และจนสุดท้ายนะผมเขานั้นต้องทำทุกวิถีทางเพื่อทำให้ตัวเขาเนี่ยรอดคุณจะเห็นเลยว่าความล้มเหลว ผู้คนส่วนใหญ่ผู้ชมต่างๆมองว่าไอเนี่ยเรียบร้อยแน่ๆเสร็จแน่ๆโดนรัดแน่ๆจนสุดท้ายเป็นยังไงครับโอ้โหส่วนใหญ่นะผมแต้มน็อกอะไรต่างๆที่แบบสามารถพลิกเกมได้มาจากนักมวยที่แบบหลังชนฝานี่แหละครับแน่นอนว่ากูรูต่างๆนะผมเขาก็ได้ให้ ประเด็นไว้แง่หนึ่งนะผมซึ่งสำคัญมากๆก็คืออีกคนหนึ่ง ทำเพื่อถ่วงเวลาทำเพื่อเอาแต้มแต่อีกคนหนึ่งทำเพื่อเอาตัวรอดคุณจะเห็นเลยว่า แรงบันดาลใจ การที่ต้องดีดตัวเองเนี่ยเอาตัวรอดกับการที่ทำให้ตัวเองเนี่ยแค่ได้แต้ม มันต่างกันหรืออีกอย่างหนึ่งนะผมแน่นอนว่าเป็นเชิงแรงจูงใจจากความล้มเหลวก็คือกวางหรือม้าลายก็ได้ครับเวลาที่ม้าลายจะวิ่งหนีสิงโตเนี่ย ม้าลายต้องวิ่งหนีสิงโต ตัวที่วิ่งเร็วที่สุด ให้ได้ ส่วนสิงโตนะผมต้องตะกวด ม้าลาย ตัวที่ช้าที่สุด คุณจะเห็นเลยว่าแรงบันดาลใจมันต่างกัน สิงโตต้องการม้าลายตัวที่วิ่งช้าที่สุดเพื่อที่จะได้เป็นอาหาร แต่ม้าลายต้องวิ่งให้เร็วกว่าสิงโตตัวที่เร็วที่สุด เพื่อที่จะได้มีชีวิตรอด แน่นอนว่ามันต่างกัน แรงกระเพื่อมของ motivation เนี่ยมันต่างกัน โอเคนะผมส่วนอันนี้นะผมก็คือเป็น 7 บทเรียนที่มัน ผมรับประกันเลยว่าถ้าคุณฟังจบนะผมคุณจะมองความล้มเหลวเนี่ยไปในรูปแบบใหม่เลย แน่นอนว่า 7 บทเรียนนี้เป็น 7 บทเรียนที่จะทำให้คุณเนี่ย โกงความล้มเหลว โกงในลักษณะนี้นี่ก็คือไม่ได้โกงแบบห้ามให้ตัวเองล้มเหลว แต่ก็คือเป็นการโกงก็คือแบบไม่ให้ความล้มเหลว มันเป็นความล้มเหลวจริงๆ 7 บทเรียนนี้พิสูจน์แล้วว่าความล้มเหลวอะไรต่างๆที่เรานั้น รังเกียจมันเนี่ยมันทำให้เรานั้นมีบทเรียนอะไร มันทำให้เรานั้นเติบโตไปในลักษณะไหน 7 อย่างนี้การันตีให้คุณแล้ว ขอแค่คุณนั้นเริ่มที่จะทำอะไรใหม่ๆ เริ่มที่จะมองความล้มเหลว เป็นไปในรูปแบบที่คุณไม่เคยมอง และคุณก็จะรับรู้ได้เลยว่าแท้จริงแล้วเนี่ยความล้มเหลวมันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว แต่เรานั้นชอบเอาอารมณ์ของตัวเองเนี่ย แต่เรานั้นชอบเอามุมมองของคนอื่นเนี่ยมาตัดสินว่าเราล้มเหลวจริงๆ และผมเชื่อเลยนะครับว่าพวกคุณทุกคน จะไม่มีทางที่จะล้มเหลวจริงๆ ถ้าคุณนั้นไม่คิดว่าตัวคุณเนี่ยล้มเหลว โอเคนะผมสำหรับใครก็ตามที่ฟังมาถึงตอนนี้ผมก็ขอขอบคุณจริงๆ สำหรับใครที่ชื่นชอบคุณก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือถ้าคุณนั้นอยากให้ YouTube นะผมแนะนำเนื้อหาประมาณนี้ให้กับคุณ คุณก็อย่าลืมกดแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ เพื่อที่จะให้อัลกอริทึมเนี่ยดันเนื้อหาประมาณนี้ให้กับคุณ เรื่อยๆ โอเคนะผมส่วนวันนี้นะผมต้องขอตัวก่อน ขอบคุณที่ติดตามนะผมขอบคุณที่รับฟังกันจนจบ ขอบคุณจริงๆครับ